แรงบันดาลใจจริง ๆ เลยที่ทำให้เราอยู่กันมา 20 ปี
ครับ
ของอาสาสมัครกู้ภัยมันคืออะไรพี่
หลังจากที่เราได้เข้ามาสัมผัสจริงมันซึมซับ แล้วมันเห็นถึงการช่วยเหลือที่เราไม่ได้คาดหวังหรือหวังผลตอบแทนอะไร
ก็ไปด้วยใจ
คือ
เอาไปอาสาสมัครไม่ได้ตังค์เหรอ
อาสาไม่ใช่อาชีพ
ไม่ได้ตังค์เลยเหรอ
ไม่มีตังของ
แล้วชุดเชิ้ตอะไรนี่ซื้อเอง
ซื้อเองของทุกอย่างที่อยู่ในรถลงทุนเองทุกชิ้น
แล้วเราได้อะไรอ่ะ
ได้ใจ มันคือการให้ครับมันให้โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลย แค่นี้ปาน
เอาง่ายๆผ้าก๊อซเอาพลาสเตอร์ยาที่เอาไปแปะคนอื่นน่ะจ่ายเองปะ
นี่คือ จ่ายเอง
ก็คือทุกอย่างใส่เองหมดเลย
รอ
ใช่ซื้อเองหมดเลยรับคนตายนี่เป็นนอเขต
นอกเขตคืออะไรวะพี่
นอเขตคือเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดสีเหลือง เป็นรถที่เป็นพนักงานของมูลนิธิเหมือนเราเป็นอาสามาช่วยงานรถนอเขตเฮ้ยน้องไปนั่งหลังไปเดี๋ยวไปส่งศพกับพี่
มันมีบางคนไหมที่แบบพอมาทำงานนี้เราคิดไม่ดีแล้วมันอยู่ไม่ได้อะชิบหายไปหมดเลยอะ
โอ้ยมีครับเยอะต้องเลือกระหว่างการเป็นอาสาหรือเป็นอาชีพ อย่างปัจจุบันเนี่ยมันมีข่าวมากมายที่ ทำไมต้องแย่งคนเจ็บกัน
ผมเคยดูข่าวเลย ชกกันในโรงพยาบาลเลย
ครับ
แย่งคนเจ็บ ต่อยตีถึงขั้นยิงกัน
ถ้าเรามาทำด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือ ผมมั่นใจว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นในหมู่มวลของอาสาสมัครทั้งประเทศจะไม่มี แต่เมื่อไหร่ที่มันมีผลประโยชน์เข้ามา เมื่อไหร่ที่มันมีเม็ดเงินเข้ามา มันจะเปลี่ยนคำว่าอาสาเนี่ยกลายเป็นอาชีพได้ทันที จากอะไรจากเม็ดเงินที่เป็นค่าตอบแทนที่โรงพยาบาลต่างๆเขายินดีที่จะมอบให้ แต่เรากลับไปมองว่าถ้าเราทำยอดเยอะๆเราจะได้เงินมากๆเนี่ยนี่มันไม่ใช่การช่วยเหลือแล้ว มันเป็นการทำงานให้เป็นอาชีพแล้ว มีคนเจ็บที่ไหนไปทุกเคสรับคนเจ็บจากลาดพร้าว อาจจะข้ามไปส่งฝั่งธนเพราะโรงพยาบาลนู้นให้แพงก็ได้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
อ๋อมีการแบบว่า ส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลได้ค่ารักษาพยาบาล
ก็คือส่งกันข้ามเขตเลย
ใช่
เราได้ค่านี่
ค่าตอบแทนจากโรงพยาบาล
ค่าตอบ
เราไม่ได้บอกว่าทุกคนทำแต่คนที่ทำมีไหมมี แต่ถามว่าอยากพูดเรื่องนี้แล้วอยากให้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าหรอกถ้าจะทำแบบนั้น แต่ต้องนึกถึงกาลเทศะ และความเหมาะสม ไม่ใช่ตัวเองไปถึงที่หลัง แล้วอยากจะได้คนเจ็บคนนั้นเพื่ออยากจะได้ตังค์เอาคนเจ็บคนนี้ไปส่งแล้วไปมีเรื่องทะเลาะวิวาท อันนี้ไม่ควร ถ้าเขาถึงก่อนเขามีความสามารถให้เขาทำก็คือทำไป
มันก็มีกฎเกณฑ์ของมัน
ใช่
แล้วพี่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าไหมมีคนมาแย่งพี่มีอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่ผมไม่อยากปะทะไงมันมีผมว่าเรื่องของศักดิ์ศรีพวกผมก็เหมือนกับพวกช่างกลน่ะคือข้ามเขตตีกัน มีการขยายอาณาเขตมีการแย่งอาณาเขตกันจน วิวาทกันเสียจนจะต้องจัดระเบียบ
มันก็จะมีอยู่หลายมูลนิธิ
เมื่อก่อนในประเทศไทยจะมีแค่2มูลนิธิ คือป่อยตึงกับร่วมกตัญญู มีวิวาทะกันเสียจนจะต้องแบ่งวันทำงาน
ข้ามเขตกันมึงแย่งเคสกู นี่มันเป็นหน้าที่ปฏิบัติของกูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ในอดีต
ก่อนจัดระเบียบ
ต้ องขอพูดก่อนว่าในอดีตมันมีข้อพิพาทเรื่องนี้ จนต้องจัดระเบียบ แล้วปัจจุบันกลายเป็นสองมือที่นี่รักกันเลยทำงานเจอหน้ากันเพราะมันต้องเจอกันตลอด มันไม่มีการที่เราจะต้องมานั่งแย่งกันหรือหาผลประโยชน์อะไรเพราะทำงานคนละเขตกันอยู่แล้วไม่มีการข้ามเขต แต่ถ้าข้ามเขตกันแล้วมันเสียมารยาทกันก็ต้องมีการว่ากล่าวตักเตือนกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ยิ่งมีมูลที่อื่นหรือหน่วยงานอื่นเกิดขึ้นมาอีกอะแรงปะทะมันมาหลายทางนะ ตั้งสติ ก่อนสตาร์ท
อืม